ร่มธรรม ธรรมะที่จะทำให้คุณ ร่มเย็นเป็นสุขทุกเวลา
กระผมมีอาชีพเป็นผู้กำกับภาพยนตร์ อืม และทำงานในวงการมายา ที่เพิ่งจะเริ่มกับวัดพระธรรมกายมาได้ไม่นานนี้ โดยการชักชวนจากเพื่อนในวงการคนหนึ่ง ที่ผมรู้สึกตลอดเวลาว่า เขาคนนี้เนี่ย มีอิทธิพลต่อความรู้สึกนึกคิดของผมมาก ผมก็สู่วงการมายา ได้เริ่มต้นจากการเป็นนักเขียนรับจ้าง โดยเขียนหนังสือ Pocket Book จากนั้นก็พัฒนาหาความก้าวหน้าในสายงาน จึงทำให้ผมลงทุนจัดตั้งสำนักพิมพ์เอง อืม ความอยากรวย <laughs> ปรากฏว่า <laughs> เอ๊ะเก่งมาก โอ้ โอ้ทั้งเก่งทั้งดีเลย <laughs> เจ๊งสนิทครับ <laughs> อืม จึงทำให้ผมนี่ ติดหนี้โรงพิมพ์อีลุงตุงนัง อยู่หลายแสนบาท จนสุดท้าย ก็ได้ตัดสินใจ ขายทรัพย์สินที่มีอยู่ในบ้าน ที่มีอยู่ในบ้านนะ แล้วบินไปทำงานหาเงินใช้หนี้ ที่ประเทศอเมริกา ซึ่งผมก็ได้พา สุดที่รักของผมไปด้วย ใคร ภรรยา ภรรยาผมนะ เขาเป็นคนดีนะ น่ารัก ถ้าไม่น่ารักผมก็ไม่เลือกมา และในขณะที่ผมอยู่ประเทศอเมริกานี่เอง ผมก็ได้เขียนบทภาพยนตร์ไปด้วย โดยหวังว่าเมื่อกลับมาเมืองไทย กลับมาแล้วจะเอาไปเสนอให้นายทุน เพื่อหาคนออกเงินสร้างหนังให้ และเมื่อเราใช้หนี้จนหมด ผมก็ได้พาภรรยาบินกลับมาเมืองไทยด้วยกัน โดยหวังว่า จะเป็นผู้กำกับหนัง แต่ก็ไม่เป็นไปอย่างที่คิด เพราะว่า ไม่มีใครเอาบทหนังของผมเลย ท้ายผมกับภรรยาต้องมีชีวิตกันอยู่กันอย่างลุ่มลุ่มดอนดอนอีกครั้งหนึ่ง เป็นคู่ทุกข์คู่ยาก จนกระทั่งโชคมาถึง ผมมีโอกาสได้เขียนบทละครโทรทัศน์ เป็นบทที่ถูกอกถูกใจ สามารถสร้างเรตติ้งให้กับทางสถานีและผู้จัดการรายการได้ดี ผู้จัดรายการได้ดี ผมยังถูกจ้างวานอย่างสม่ำเสมอ จากนั้นชีวิตก็เริ่มดีขึ้นทันตาเห็น มีเงินซื้อรถดีๆที่อยากได้ มีตังเหลือสร้างสระว่ายน้ำภายในบ้าน อยู่กับภรรยาและก็ลูกชาย ในช่วงนี้ความอยู่ของครอบครัวเราเนี่ยดีขึ้นมาก แต่อยู่ๆผมก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น กับความรักของเราสองคน ที่ทำให้ผมและภรรยาไม่เข้าใจกัน จนมีปากเสียงกันครั้งใหญ่ เธอจึงเลือกที่จะกลับไปอยู่บ้านเธอที่สัตหีบ จนวันหม่นหมองที่สุดมาถึง คือ ผมได้รับโทรศัพท์จากทางบ้านของเธอ แจ้งมาว่า เธอเมา แล้วก็ขับรถเลียบเขา พุ่งตกมาในทะเล เธอเมาแล้วขับรถเลียบเขาแล้วพุ่งตกทะเล สภาพรถพังยับเยิน มีหน่วยกู้ภัยและผู้คนมากมายต่างรายล้อมร่างที่ไม่มีการตอบสนองเธอ และพยุงเธอเข้ามาในสภาพที่สมองตายตั้งแต่อยู่ในน้ำทะเล แต่ทางโรงพยาบาลเขายังเห็นใจนะ เขาพยายามสุดชีวิตที่จะกู้ ชีวิตเธอคืนมาให้ได้ จึงได้เลี้ยงร่างเอาไว้อีกสองวัน เลี้ยงไว้เพื่อที่จะรอปาฏิหาริย์ เพื่อว่าเธอ อาจจะฟื้นขึ้นมา เขาพยายามเลี้ยงเอาไว้ ให้เธอฟื้นขึ้นมาเพื่อที่ จะได้มาปรับความเข้าใจกัน ผมก็อยากให้ปาฏิหาริย์นี้เกิดขึ้นกับผมสักครั้งหนึ่ง แม้จะเป็นครั้งสุดท้ายก็ตาม แต่แล้วในสุดก็ไม่มีปาฏิหาริย์ใดๆเกิดขึ้นเลย ผมก็เฝ้ารอให้เธอฟื้นขึ้นมาแต่เธอก็ไม่ฟื้นขึ้นมา การจากไปของเธอยังไม่มีวันกลับนี้ ย่างความเสียใจมาสู่ผมเป็นที่สุด จนผมรู้สึกว่ารับมันได้ยาก เป็นการตายที่ผมก็ไม่คาดคิดมาก่อน ไม่ได้ตั้งตัว ไม่มีโอกาสที่จะร่ำลาเธอ และที่สำคัญเราไม่มีโอกาสได้ปรับความเข้าใจกันเลย ผมไม่เข้าใจว่าทำไม ความรักของเราสองคนต้องจบลงแบบนี้ หลังจากการตายของเธอเพื่อนในวงการ คนที่ชอบชี้ทางสว่างให้ผมคนนี้ เขาก็ได้มานอนเป็นเพื่อนผมที่บ้าน เราพูดถึงเรื่องในอดีตของเธอหลายเรื่อง แล้วจู่ๆไฟก็ดับพลึบลง ทำให้ผมและเพื่อนนึกว่า เธออาจจะอยู่กับเราข้างๆก็ได้ ซึ่งภายในเจ็ดวันหลังจากการตาย ของเธอนี่เอง ผมก็รู้สึกเช่นนั้น เพราะผมฝันหลายครั้งว่า เธอมาหาผม เธอมาบอกผมว่า เธอยังไม่ตาย เธอยังไม่ตาย เธอยังอยู่ใกล้ๆผมตลอดเวลา หลังจากภรรยาจากไป ชีวิตผมก็เริ่มลุ่มๆดอนๆอีกครั้งหนึ่ง เพราะความเสียใจ แต่ผมทำงานเขียนบทอะไรไม่ได้เลย ตลอดเวลานานเกือบสองปี เงินที่เก็บไว้ก็เริ่มล่อยหลอลง ลูกชายก็เรียนโรงเรียนนานาชาติ ซึ่งค่าเทอมแพงมาก แต่ผมก็พยายามส่งเสียลูกตามที่ภรรยา อยากให้ลูกได้เรียนดีๆจะได้ไม่ต้องมาลำบากเหมือนเราสองคน การเวลาที่ผ่านไปเหมือนทำให้ชีวิตผมเริ่มดีขึ้น ปรับตัวได้ ดูแลลูกได้ดี แล้วก็กลับมากลับมาเขียนบทละครตลกตลก เรียกเสียงหัวเราะจากคนดูได้อีกครั้งหนึ่ง เรตติ้งละครผมกลับมาดีอีกครั้งหนึ่ง ผมถูกเป็นที่ต้องการตัวมากขึ้น รายการโทรทัศน์ เริ่มอยากได้ผมไปเป็นพิธีกร ชื่อเสียงก็เริ่มตามมาเป็นลำดับ ชีวิตดีขึ้นเป็นทวีคูณ แม้เวลาจะผ่านไปนานกว่าแปดปีแล้ว แต่เธอก็ยังอยู่ในใจผม อย่างชนิดที่ไม่อาจจะกำหนดวันสุดวันสิ้นสุดได้ ผมได้เขียนบทภาพยนตร์ที่ตั้งใจทำเด็ดเธอเรื่องหนึ่ง ซึ่งเนื้อเรื่องส่วนหนึ่งเป็นเรื่องจริงในชีวิตเราสองคน โดยผมมองว่าในห้วงแห่งความมืดของโรงหนัง เธอจะได้มานั่งฝันอยู่ข้างๆ มานั่งฟังเพลงที่คนร้องให้เธอ มานั่งดูหนังที่ผมทำขึ้นเพื่อเธอด้วยกัน และในสุดบทหนังของผมก็ผ่านการอนุมัติได้รับการสร้างเป็นภาพยนตร์ แม้ผมไม่สามารถย้อนกลับไปแก้ไขอดีตในโลกแห่งความเป็นจริงได้ <laughs> แต่ผมสามารถสร้าง time machine ส่วนตัวได้ ในโลกมายา ในโลกบนแผ่นฟิล์ม สามารถนำเธอกลับมาได้อีกหน เพราะในบทหนังตอนสุดท้าย ผมสร้างให้เราทั้งสองกลับมาพูดจาปรับความเข้าใจกัน แล้วก็มีความสุข อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาสามคนพ่อแม่ลูก ผมภูมิใจในหนังเรื่องนี้มาก เพราะเป็นหนังที่ทำให้คนดูแล้วได้ข้อคิด คือ ก่อนที่ทุกอย่างจะถูกตัดสินด้วยความตาย ก่อนที่ทุกอย่างจะถูกตัดสินด้วยความตาย คนดูจะได้ซาบซึ้งถึงเวลาแห่งการมีชีวิตอยู่ร่วมกัน หันกลับมารักกัน หันกลับมาทำความเข้าใจกัน หันกลับมาเห็นคุณค่าของกันและกัน ให้อภัยกัน ที่บอกฟังคำถามนะ บุพกรรมใดทำให้ผมมีชีวิตที่ขึ้นขึ้นลงลงหลายครั้ง และเวลาที่ขึ้นก็ขึ้นมา เวลาลงก็ลงมาครับ ต้องแก้ไขอย่างไรครับ บุพกรรมใดที่ทำผมและภรรยาต้องลำบากมาด้วยกัน ความรักกันอย่างหนึ่งนะจ๊ะที่มาอยู่ด้วยกัน แต่อยู่ด้วยกันแล้วลำบากนี่อีกเรื่องหนึ่ง ทำไมผมต้องรักภรรยาผมมากๆอืม และมีเธอวนเวียนอยู่ในใจอย่างไม่มีวันสิ้นสุด Infinity Love เลย ผมและเธออดีตชาติเคยสัมพันธ์กันมาอย่างไร บุพกรรมใดทำผมต้องทะเลาะกับเธอ ต้องทะเลาะกับภรรยา และภรรยาต้องมาจากผมไปโดยที่เรายังไม่ได้ปรับความเข้าใจกันเลย บุพกรรมใดของผมที่มีภรรยาอายุสั้น ถ้าชาตินี้ภรรยาผมไม่ใช่เธอ ภรรยาผมจะอายุสั้นหรือไม่ครับ บุพกรรมใดเธอต้องประสบอุบัติเหตุขับรถตกทะเลตาย และอายุสั้น อันนี้น่าศึกษา เมื่อเธอตายใหม่ๆเธอเป็นอย่างไรบ้าง นี่ก็น่าเรียนรู้ เธอได้กลับมาหาผมที่บ้านไหมครับ ตอนที่ช่วงไฟดับพรึบแล้วมันเกิดจากอะไรล่ะครับ ทำไมผมถึงฝันถึงเธอในช่วงเจ็ดวันแรกว่าเธอมาบอกผมว่าเธอยังไม่ตาย ตอนนี้เธออยู่ที่ไหนเป็นอย่างไรบ้าง เธอรู้สึกอย่างไรที่เธอต้องตายโดยที่เรายังไม่ได้ปรับความเข้าใจกันเลย นี่ ก็น่าเห็นใจนะ ที่เขาจะต้องถามอย่างนี้ เธอยังรักและคิดถึงผมไหมครับ อืมเดี๋ยวก็เจอคำตอบแล้ว เธอรู้หรือไม่ ว่าผมน่ะสร้างหนัง ให้เธอครับ คือเรื่องเคยรักเอ็งโลด
โคตรรักเอ็งเลย
จ้า เธอได้มาดูหนังที่ผมสร้างให้เธอหรือได้มาฟังเพลงที่ผมแต่งให้เธอไหมครับ หากเธอดูเธอคิดอย่างไร เธออยากจะบอกอะไรกับผมไหมครับ ผมทำบุญให้เธอเธอได้รับไหมครับ นี่ยังรักและห่วงใยเลยจ้ะ บุญไหนเป็นบุญใหญ่ที่สุดที่เธอได้รับ อืม แล้วผมควรจะทำบุญ <laughs> ผมควรจะทำบุญอะไรให้เธอจึงจะได้บุญมากๆอ่านี่นักเรียนอนุบาลฝันที่ฝันวิชาเดี๋ยวเราจึงช่วยกันตอบ ว่าผมควรจะทำบุญอะไรให้เธอจึงจะได้บุญมากๆแสดงว่ายังรักและห่วงใยมาก อืม แล้วผมควรปฏิบัติตัวอย่างไรเพื่อให้เธอได้บุญและมีความสุขที่สุดครับ ผมและเพื่อนในวงการที่ชวนผมมาวัดนี้ อดีตชาติเคยเป็นอะไรกับผมมา ทำไมก็ต้องมีอิทธิพลทางความคิดของผมหลายเรื่อง และเราต้องมาเกื้อกูลกันครับ แล้วทำไมอันนี้น่าศึกษาจ้ะผมจึงตัวเตี้ยมือใหญ่เท้าใหญ่ เป็นคนพูดเร็วมือไม้เก้งก้าง ต้องแก้ไขหรือปรับปรุงอะไรไหมครับอ่าอันนี้น่าศึกษา ทำไมผมถึงมีความถนัดในการเขียนกำกับภาพยนตร์ ชอบทะเล ชอบกีฬาทางน้ำมากครับ แล้วทำไมเกิดมาจึงเป็นตลก แล้วทำไมผมชอบทำให้คนหัวเราะ อดีตชาติผมไม่เป็นอะไรมา เคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาไหมครับ ในรูปแบบใด มีบุญบวชไหมครับ การสร้างหนังให้คนรักกัน หันกลับมาทำ ทำความเข้าใจกัน หันกลับมาเห็นคุณค่าของกันและกัน ให้อภัยกัน ได้บุญหรือไม่ และคนที่เอาพระมาทำเป็นหนังคือเอาพระภิกษุเนี่ย หรือแสดงเป็นพระภิกษุ ทั้งนั้นที่ไม่ใช่พระภิกษุจริงๆหรือนำพระภิกษุมาเล่นบทตลก บาปไหมครับ ถ้าบาปเขาจะต้องไปใช้วิบากนั้นอย่างไรครับ บุญใดๆผมเป็นคนมีชื่อเสียง และผมต้องทำอย่างไรให้ตัวเองมีชื่อเสียงและมีทรัพย์เข้ามามากๆมากเพิ่มขึ้นเรื่อยๆและไม่ต้องกลับไปมีชีวิตที่ตกต่ำอีก การเปลี่ยนแปลงลายเซ็นเนี่ยคือลายเซ็น ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นได้จริงหรือ มีหลักในการออกแบบลายเซ็นอย่างไรที่จะทำให้ชีวิตดีขึ้นหรือไม่ครับ อออกแบบลายเซ็น หลับตาฝันเป็นตุเป็นตะตื่นขึ้นมา แล้วก็นำมาเล่าให้ฟังเป็นนิยายปารัมปรากันจ้า ลูกมีชีวิตขึ้นขึ้นลงลงหลายครั้ง เวลาขึ้นก็ขึ้นมากเวลาลงก็ลงมากเพราะ ในอดีตลูกทำบุญไม่สม่ำเสมอ เป็นคนมีอารมณ์ขึ้นลงเร็ว เวลาลูกมีศรัทธาก็ทำบุญเต็มที่ แต่เวลามีอะไรมากระทบหน่อยก็เลิกทำบุญไปเลย ดังนั้นเมื่อบุญส่งผลจึงทำให้ ดีเป็นช่วงๆจ้า จะแก้ไขตัวลูกเองก็ต้องสร้างบุญให้สม่ำเสมอ อย่าเป็นคนเดี๋ยวก็ทำเดี๋ยวก็ไม่ทำแล้วก็ต้องมีความอดทนอดกลั้นอดออม ไม่ถือสา คนที่มาทำให้ใจขุ่นเคือง เป็นต้นจ้า ลูกและภรรยาลำบากมาด้วยกัน และตัวลูกรักภรรยามาก แล้วก็มีเธอวนเวียนอยู่ในหัวใจอย่างไม่มีวันที่สิ้นสุดเพราะ เคยเป็นสามีภรรยากันมา เมื่อทำบุญร่วมกันแล้วเนี่ย ก็มักจะอธิษฐานว่า ขอให้ได้เป็นสามีภรรยากันตลอดไป แม้ว่าจะทุกข์ยากเพียงใดก็ตาม ที่มาทุกข์ยากด้วยกันก็เพราะ เมื่อเป็นสามีภรรยากันแล้ว ก็มักจะทำบุญไม่สม่ำเสมอดังกล่าว ที่รักภรรยามากก็เพราะ เคยเป็นสามีภรรยากันมา มีความดีต่อกัน และก็ได้ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมา จึงมีความรักและผูกพันกันมากจ้า ลูกต้องทะเลาะกับภรรยา และไม่มีเวลาที่จะปรับความเข้าใจกัน กระทั่งเธอจากไปเพราะ มีบุคคลที่สาม มาเกี่ยวข้อง คล้ายกับชาติในอดีตที่ผ่านมา จึงเป็นเหตุให้ทะเลาะกัน และก็มีทิฏฐิมานะก็หากัน ทั้งๆที่ลึกๆก็รักกันมาก ฝ่ายหนึ่งก็สับสนว่าจะเอาอย่างไรดี อีกฝ่ายหนึ่งก็โกรธเคืองปนเสียใจ จนกระทั่งวิบากกรรมเก่าในชาติหนึ่งของภรรยาน่ะ มาตัดรอนชีวิต ในช่วงที่เธอสับสนว่าจะเอาอย่างไรดี ลูกมีภรรยาอายุสั้นเพราะเป็นกรรมส่วนตัวของภรรยาน่ะ ไม่เกี่ยวกับตัวลูกจ้ะ แต่ถ้าจะมีภรรยาคนใหม่ ก็แล้วแต่กรรมของคนใหม่นั้น ซึ่งถ้าเขามีกรรมปาณาติบาตเหมือนภรรยา คนเดิมของลูก เขาก็จะอายุสั้น เช่นเดียวกัน แต่ถ้าเขาไม่มีกรรมปาณาติบาตแบบนี้ก็อายุไม่สั้นจ้ะ ก็ยังพอมีทางหายใจ เธอประสบอุบัติเหตุขับรถตกทะเลตายและอายุสั้นเพราะ กรรมในอดีต ชาติหนึ่งชอบฆ่าสัตว์เช่นวัวควาย มาเป็นกับแกล้ม และก็เป็นอาหารเลี้ยงแขกเหรื่อเป็นประจำมาก อีกทั้งเลี้ยงสุราด้วยบ่อยๆมารวมส่งผลจ้ะ ฆ่าสัตว์ใช่ไหมจ๊ะ ฆ่าสัตว์นี่แหละ เมื่อเธอตายใหม่ๆ เธอก็โซซัดโซเซกลับมาหาตัวลูกที่บ้าน แล้วก็มาวนเวียนอยู่ใกล้ตัวลูก ด้วยความรักและผูกพันเห็นไหมจ๊ะลึกๆเขาก็รัก แต่สื่อสารกันไม่ได้ อีกทั้งตัวเองเนี่ย ก็ยังไม่ยอมรับว่าตัวเองตายแล้ว ฉันยังไม่ตายตอนนี้ฉันรอดชีวิตจากอุบัติเหตุ กลับมาบ้านแล้ว ไม่ดีใจหรืออะไรอย่างนี้ ก็ลำพึงลำพันอะไรไปแต่ก็สื่อสารอีกฝ่ายก็ไม่รู้เรื่องเพราะไม่เห็น ไม่ได้ยิน ที่ไฟดับพรึบนั้น คือ อะไร ไฟตกจ้ะ มาพ้องกับเหตุการณ์ที่เธอตาย แต่ความจริงนั้นไม่เกี่ยวกับตัวเธอหรือใครเลย ลูกฝันถึงเธอในช่วงเจ็ดวันแรก แต่เธอมาบอกว่าเธอยังไม่ตาย จริงจ้ะ พูดคุยกับตัวลูกอยู่ตลอดเวลาว่าเธอยังไม่ตายนั่นเจ็ดวันแรกนะจ๊ะ เมื่อยตนะตรงกันหรือความละเอียดของใจตรงกันก็ฝันเห็นเธอได้ ก็เห็นในความฝัน เมื่อเธอตายแล้วก็วนเวียนอยู่เจ็ดวัน พอครบเจ็ดวันแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ พาตัวเธอไปยมโลกของมหานรกขุมห้า ด้วยกรรมดื่มสุราบ่อยๆตอนใกล้ตาย และเธอตายตอนเมา วิบากกรรมนี้มาส่งผล ขณะนี้เธอกำลังถูกเจ้าหน้าที่ยมโลก ทั้งหญิงและชายกุมพันกับกุมพันทีกรอกน้ำทองแดงร้อนอยู่ มีความทุกข์ทรมานมาก ไม่มีโอกาสคิดถึงใครนอกจากอยากจะพ้นทุกข์จากยมโลก เร็วๆจ้ะ ตอนนี้เธอไม่รับรู้อะไรทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นหนังหรือเพลงที่ลูกทำเพื่อเธอ สิ่งที่เธออยากได้ตอนนี้คือ อยากพ้นจากวิบากกรรมนี้ อยากพ้นจากยมโลกเท่านั้น ไม่มีอารมณ์โรแมนติกที่จะคิดถึงใครจ้ะ บุญที่เธอได้รับยังไม่เต็มที่ ที่จะทำให้เธอพ้นจากวิบากกรรมนี้ บุญอย่างเดียวเท่านั้นที่จะทำให้เธอพ้นวิบากกรรมนี้ดังนั้น ให้ลูกทำบุญทุกบุญทั้งทานศีลภาวนาให้สม่ำเสมอ ทานศีลภาวนา เป็นต้นให้สม่ำเสมอ แล้วอุทิศบุญกุศลนี้ไปให้เธอบ่อยๆถ้าทำบุญทุกวันอุทิศให้เธอทุกวันเธอก็ได้รับบุญทุกวัน เธอก็จะได้รับลดหย่อนผ่อนโทษลงมาทุกวัน ยิ่งถ้าลูกปฏิบัติธรรมจนเข้าถึงพระธรรมกายในตัวลูก พระธรรมกายในตัว แล้วอุทิศบุญนี้ไปให้เธอว่าขออานุภาพแห่งบุญที่เข้าถึง ก็ขอบุญนี้ให้อุทิศไปถึงเธอที่อยู่ในยมโลก บุญที่เข้าถึงพระธรรมกายนี่แหละ จะทำให้เธอพ้นจากวิบากกรรมนี้ได้เร็วขึ้นจ้ะ เร็วกว่าการรักษาศีลและการทำทาน รักเธอจริง ลูกต้องหยุดนิ่งให้ได้ ตัวลูกและเพื่อนในวงการที่ชวนลูกมาวัดนั้น ในอดีตชาติเมื่อพุทธันดรที่ผ่านมา เคยเป็นเพื่อนตลก แสดงร่วมกันมาในคณะละครเร่ ก่อนที่เพื่อนคนนี้ จะได้ถูกชักนำให้เข้าไปเป็นตลกหลวง คือเป็นเพื่อนกันก่อน ในละครเล่คณะเดียวกัน เป็นเพื่อนกันก่อนเข้าไปเป็นตลกหลวงพอเข้าไปเป็นตลกหลวงแล้วปรากฏว่าประสบความสำเร็จมีเงินมีทองก่อนตัวลูก ก็มาเล่าให้ลูกฟังเนี่ย และชาตินั้นทำให้ลูกยอมรับ ฝีมือเขา ในทุกด้าน อีกทั้งต่างก็เคยเกื้อกูลกันมาด้วยจ้ะ ชาตินี้จึงต้องมาเกื้อกูลกันอีก ลูกเป็นคนตัวเตี้ย มือใหญ่เท้าใหญ่ เป็นคนพูดเร็วมือไม้เก้งก้างเพราะ แต่เดิมลูกเป็นรูปคนรูปหล่อ แต่ว่ามีนิสัยตลกในชาตินั้น ชอบล้อเลียนคนที่มีลักษณะดังกล่าวทั้งหมดนั่นแหละจ้ะ เห็นคนตัวเตี้ยก็จำเขาเอามาอวด ที่เราได้ยินว่าจำอวด วันนี้เขาเตี้ยงี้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  เอามาอวดให้ผู้ชมดู เพียงเพื่อให้คนได้ดูหัวเราะนะ พอหัวเราะทีก็ได้เงินทีนี่ จะแก้ไขตัวลูกก็ต้องอย่าไปล้อเลียนใครเขาจนเขาได้รับความอับอายขายหน้า แล้วก็ให้มันสั่งสมบุญทุกบุญอุทิศ ไปให้ผู้ที่ลูกเคยไปล้อเลียนเขาเอาไว้บ่อยๆจ้า ถ้าชาตินี้เคยไปล้อเลียนใครก็ ทำบุญแล้วก็ไปบอกเขาให้เขาอนุโมทนาบุญแล้วขอโหสิ ตัวลูกเป็นความถนัดในการเขียนกำกับภาพยนตร์ชอบทะเลชอบกีฬาทางน้ำมากเพราะ ในอดีตสมัยพุทธันดรที่ผ่านมา ลูกก็ชอบเขียนบทละครกำกับบทในคณะละครเร่ดังกล่าว แต่จะชอบบทตลกเป็นหลัก นิสัยนี้ก็เลยติดตัวมา ส่วนชอบกีฬาทางน้ำในปัจจุบันก็ติดนิสัยชอบเล่นน้ำว่ายน้ำมาในอดีตแล้วจ้า ลูกชอบทำตลกให้คนหัวเราะเพราะลูกเป็นตลกในคณะละครเร่ดังกล่าว ร่วมกับเพื่อนสนิทคนนี้ อัธยาศัยนี้เลยติดมา และเมื่อใครหัวเราะเบิกบานบันเทิง ลูกก็จะชอบใจ ผังนี้ติดตัวมาจ้า ลูกเคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาโดยเป็นกองเสบียง ประเภททำไม่สม่ำเสมอ ถึงเวลาทำก็ทำเต็มที่ แต่เวลามีอะไรมากระทบก็ไม่ทำ อีกทั้ง ภายหลัง เกิดความเสียดายด้วยจ้ะ ในบางครั้งนะ แต่ว่ามีผังบวชช่วงสั้นติดตัวมาด้วยจ้ะ การสร้างหนังให้คนรักกันหันกลับมาทำความเข้าใจกัน หันกลับมาเห็นคุณค่ากันและกันให้อภัยกันนั้น ก็ไม่ได้เป็นบุญโดยตรง เป็นแค่ความดีแบบโลกโลก คือไม่ได้เป็นบุญโดยตรงนะจ๊ะ เป็นความดีแบบโลกโลกที่ให้ข้อคิด และความบันเทิง จะเป็นบุญต่อเมื่อทำให้ชาวโลกพ้นจากความโลภความโกรธความหลง หรือคลายจากความโลภโกรธหลงเท่านั้นเลยจ้ะ คลายตัวออกไป คนที่เอาพระมาทำภาพยนตร์ หรือแสดงเป็นพระทั้งๆที่ไม่ใช่พระจริงๆหรือนำพระมาเล่นบทตลกนั้น เป็นบาปอย่างยิ่ง เราเป็นคนมีชื่อเสียงเพราะบุญที่ทำในช่วงศรัทธา ก็มักจะอธิษฐานว่าขอให้มีชื่อเสียง มีทรัพย์สินเงินทองเป็นต้น ถ้าลูกอยากมีชื่อเสียงและทรัพย์มากอย่างสม่ำเสมอ ลูกก็ต้องทำบุญให้สม่ำเสมอ มันอธิษฐานจิตและตั้งผังชีวิตอยู่เนืองนิดจ้า การเปลี่ยนแปลงลายเซ็นนั้นก็ทำให้เกิดแค่ความรู้สึกดีขึ้นมาบ้าง แต่ไม่ได้ทำให้ชีวิตดีขึ้น แต่หากยังปฏิบัติตัวเหมือนเดิมๆชีวิตจะดีขึ้นก็ต้องเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม ให้ละความชั่วทำความดีทำใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส ด้วยการหยุดนิ่งนั่นแหละจ้า ไม่เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงลายเซ็นอย่างเดียว ต้องเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมตามคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยจ้า ชาตินี้มาเจอกันแล้วก็ให้ตั้งใจสร้างบารมีเต็มที่ในทุกบุญ และอธิษฐานจิตตามติดบิดุสิตบุรี วงบนวิเศษเขตบรมโพธิสัตว์จะได้พลัดกันเลยจ้า